ทอทัดจอแบนจอแบนซัมซุงก็ซีซียบปักแล้วก็ปินด้านน้ำออกมากดเปิดบได้ไฟเข่าอยู่แต่ว่ากดเปิดบได้อันนี้เป็นปุม่มปุ่มด้านข้างด้านหลังของมันก็มีเมนู AV กดปุ God, boom, ่มสเตนบายพอทานรุ่นนี้ต้องได้กดสเตนบายถูกเทียเวลาเปิดแต่ว่ากดบ่ดไดอันนี้มันด้านหลังมันมันเขียนไว้ LED ก็เป็นเครื่องเครื่องจีนแล้วค่อยกว่าสคาฝา้ามาเบิงมามันเป็นอย่างไม่จังกดบ่ดไดมันเพยอยู่บนไดแทะ กดไปซิบเท้อกับบไดดก็หานน็อตออกเท่าละนอดหลังจากหันน็อตออกไปแล้วก็ค่อยๆย,ยกฝาขึ้นยกฝาขึ้นแต่ว่ามันออกฝาด้านหน้าจอมันติดกับฝาด้านหลังแล้วฝาด้านหน้าไปเมียนก่อนจะได้เอา จอมันก็ฝาด้านหลังมาวางรุ่นนี้จอมันติดก็ฝาด้านหลังแล้วค่อยกัปินเบื้องคียกดมาเบิ้องใกล้ๆก็แน่มึงด้วยตาก็เห็นเห็นอย่างชัดเจนเลยว,ว่ามันมีขีเมียงขีเมียงเต็มเลยอยู่ที่คีกด ก็สงสัยว่ายาะมันขีดกดนี่อาจจะเสื่อมแล้วหรือว่ามันด้านมันกดบ่ดยแล้วก็เชมิตเตอร์มาวัดเบิงแต่ว่าตอนนี้ก็สิกออกมาก่อนออกมาเบิงทางนอกขัๆขั้ชมียงเต็มเลยแบบนี้คือสีคือสี่ตายบบสุอันละ ด้านมืสอสวนละสีเสียบไฟเข้าเครื่องเบ่งก็สีไส่สาย,สายดปเตอร์ของมันนี่แหละเสีเยบเข้าเมนบอร์ดมันเพื่อไฟจ่ายตอนนี้ไฟ led ห่งงละไฟสเตนบายโซดาหนา แล้วก็เซร์มิเตอร์มาวัดเบิรงวัดว่ามันมีไฟมาทีขีดกดบ่ก็ประมาณ3.3โวลต์มันต้องมีไฟ3.3โวลต์ก็มีเน, 3. 3. น,นาะมีแต่ว่ากรบสายมิเตอร์ก่อนเมื่อกี้นี้มันออกเป็นหลบ มันจะมีสามจุดสามโวลต์ก็มีไฟสามจุดสามโวลต์มาที่ค uh ีย huh ์กดเป็นปกติแล้วก็สีลองวัดปี๊บปึ๊บเบื้องก่อนวัดปี๊บปึ๊บเบื้องว่าคีย์กดมันยังใช้งานได้บ่หลังจากถอดอะแดปเตอร์ออกมาแล้วก็สีวัดปี๊บ วัดเบ่งบได้ยเลยบ่กขึ้นโอมเลยบ่กขึ้นเลยก้นลายเทือกับบได้ยเซมิเตอร์เข็มมาวัดเรบรงก่อมิเตอร์บิตมิเตอร์เซทีคูณสิบแล้วก็มาวัดเบ่ง ขึ้นได้เดียวเบื้องอันที่สองอันที่สองก็ขึ้นได้เดียวเบื้องตัวเครื่องกลางเบื้องก็ขึ้นเลยตัวย,ยับมาก็ขึ้นได้เดียวตัวสุดท้ายที่เป็นปุ่มกดพาวเวอร์ เอสิไปห,หาเอาแผ่นห้องมามาห้องเพื่อจับคี่กดไว้ก็ต้องใช้แผ่นห้องจับคี่กดเพราะว่าเวลาเราจูดตะกวัวออกจากแผ่นขี่กดมันยังค่อยบนเองไปเองมาข้าสันมันสียากมันจะเ,เน่งไปเน่งมา หลังแจกจู่ตุกัว่ออกจะขาของคีโกดียมห้อยค่อยกะใส่ใค,ค่คย้วงแปะมัง,งัาออกงานออกบุ้อันเลยเพราะว่าคอยสิเปลี่ยนบุ้ทุกอันเปลี่ยนใหม่เบืทุกทุกคีเลยมันก็นเปรียบเสมือนสวิกหรือว่าสิเอินวัาสวิกคีโกดกับวาแมน ก็ใส่มือรูปอนามัยน้อยหนึ่งแล้วก็ไปหาเอาขี้โกดตัวใหม่มา,มาอันนี้เป็นขี้โกดตัวใหม่ที่ว่าค่อยเสียวมาเปลี่ยนแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปใส่เทละอัน ส่นใหญ่แล้วคอยจะเปลี่ยนมุดทุกอันเลยถ้าหากว่าขี่กดมันมีปัญหามันมีปัญหาอันนึงสองอันก็ตามแต่ว่าถ้าหากว่าคอยได้ถอดออกมาแบบนี้เราคอจะเปลี่ยนมุสตรุกอ่านส่วนใหญ่เพราะว่ามันจะมันจะเพรพ้อมๆกันนั่นแหละมันจับยากก็เลยเอาเน็พี้ออกมา มาจำยู่ข้างนอกสบายหลังจากใส่ให้มันแจบดีเข้มห้อยแล้วก็ประกอบประกอบจับใส่แผ่นหยุดบ่ให้มันเองเป็นเองมา ก็สูดมาจําดีแล้วก็หันนอ็อตหันน็อตแต้ลงจากนั้นก่ย่ำตะกวัวจอดขาจอดข,า,อดข,า,ขาขี้กดจอดไปเทราคาแต่ว่าคอยจะจอดข้ามไปข้ามมาเพราะว่าถ้าหากว่าเราจอดสวิก อันเดียวตัวเดียวเมื่อทั้งสี่ขาสวีกมันจะเปื่อยขี้กดมันจะเปื่อยเพราะว่ามันจะทนความห้อนสูงบ่ได้สันั้นแล้วเาต้องจอดข้ามไปข้ามมาเพื่อบ่ให้มันห้อนเกินไปจอดข้ามขาข้ามไปข้ามมาแบบนี้จนกว่ามันจะแล้ว เลียนสุดท้ายหลังจากเลี้ยอนเราก็อานามัยค่อยๆสิไปหาเชี่ยมมหฮองก่อนแสะเอาตะกัวออกก่อนหลังจากแสะตะกัวจนเกินออกแล้วก็มาเชี่ยมมหฮอง แล้วก็เอาทินเนอร์มาล้างมาเจียมห้องเพื่อว่าบ่าให้ทินเนอร์มันเด่นไปทึกจอถ้ามันทินเนอร์เด่นไปทึกจอมันจะเป็นห้อยเม็ดจ,ำจำ้ำๆมันจะ,ม,นจะมันจะให้ในจอเสียเลยมันจะให้ในจอบงงางฉะนั้นแล้วการใช้ทินเนอร์จึงต้องระมัดระวัง ตอนนี้ก็อนามัยเข้มห้อยละวันนี้จะมีเตอร์เข็มมาวัดโอมเบิงมาหลังจากเปลี่ยนตัวไม่เข้าไปแล้วมันจะกดสะดวกดีบอเบิงอันที่หนึง่งวันที่นึงขึ้นบิดมาใส่คูน,นึงและจัดเข็ม วัดเบิงใหม่วัดเบิงอันที่สองอันที่สองขึ้นอันที่สามอันที่สี่อันที่ห้าแล้วก็อันที่หกอันที่เจ็ดก็ขึ้นบุดทกอัน จะลองออมิตเตอร์ตัวเลขมาวัดเบิงค่อยกาีเสียบเสียบปักตอนนี้เสียบปักไปแล้วแล้วก็บิดบิดวนนส่ที่60โวล์เพื่อที่จะมาวัดวัดแล้วก็บีบขีดกดไปนำถ้าหากว่า CPU มันเหตุเวียกอ๋อมันเหตุเบียกแล้ว มันเปิดได้ละค่อยค่อยกดเปิดบาทหนึง่งเมื่อกี้นี่ละมันเปิดละถ้าหากว่าเข้ากดคีย์กดแล้วคีย์กดมาก็จะตกเป็นูนย์ถ้าหากว่าทางว่าไอซีมันเห็นียกปกติแล้วค่อยกาสิป,ปกอบ ก็ลองกดเบิงเทออันก็ได้บุธอันแล้วก็อัดฝฟาตอนนี้เคยกับประกอบพิมยห้อยละวันนี้สีมาเปิดลองเบิงเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไฟเข้าละแล้วก็มากดปุ่มปุ่มที่มันเขียนว่าสแตนบาย ดันลุ่มสุดกว่าละหงแล้วตอนนี้จอหงแล้วมันเขียนวอาบ่มีสัญญาณเฮียกาเสียมาบีปุ่มอินพุต ก็ซีดีปุ่มอินพุตภาวาเสียมาเปลี่ยนซ่องซ่องหับสัญญาณจากที่มันเขียนพ c ซมาเปลี่ยน AV วีหนึ่งได้ภาพเฮียมห้อยได้ภาพเฮียมห้อยแล้วทำผสม,ผสมก็ถือว่าปกติละ